เคยลองจินตนาการถึงบางสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุดไหม ลองนึกภาพมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลสุด ลูกหูลูกตา ภาพเหล่านี้ปลุกความรู้สึกตื่นตาตื่นใจและชื่นชมในตัวเรา มันสื่อที่ที่ดึงดูดใจนักคณิตศาสตร์ นักปรัชญาและนักฝัน มาเป็นเวลาหลายศตวรรษ นั่นคืออนันต์ อนันต์ ไม่ใช่แค่จำนวนที่ใหญ่มาก แต่มันคือแนวคิด แนวคิดของบางสิ่งที่ไร้ขอบเขต ไร้ขีดจำกัด และคงอยู่ ชั่วนิรันดร์ การเดินทางสู่ความไม่สิ้นสุดของเรา เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แท้จริงแล้ว สิ่งใดที่บ่งบอกว่าสิ่งนั้นเป็นอนันต์
ลองนึกภาพคุณกำลังวาดเส้นตรงบนกระดาษแล้วฮะลองจินตนาการว่าคุณสามารถลากเส้นนั้นต่อไปได้เรื่อยๆเลย ขอบกระดาษออกไปทะลุกำแพงห้องของคุณออกไปเลย ขอบเขตของโลกใบนี้ เส้นนี้ที่ลากยาวไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แสดงให้เห็นถึงแนวคิดพื้นฐานของอนันต์ นั่นคือการไม่มีขอบเขตจำกัด ลองนึกถึงจำนวนเม็ดทรายบนชายหาดทั่วโลก มันเป็นจำนวนมหาศาล แต่มันก็ยังมีจำนวนจำกัดอนันต์ คือจำนวนที่นับไม่ได้ คือขนาดที่วัดไม่ได้ มันขัดกับสัญชาตญาณของเรา ขยายขอบเขตจินตนาการ และทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับข้อจำกัดของจิตใจอันจำกัดของเรา
ถึงแม้ว่าอนันต์อาจจะดูเหมือนเป็นแนวคิดที่สงวนไว้สำหรับนักคณิตศาสตร์และนักปรัชญาเท่านั้น แต่อิทธิพลของมันที่มีต่อชีวิตประจำวันของเรา นั้นแฝงอยู่รอบตัว แม้จะดูเลือนลาง ยกตัวอย่างเช่น วลีอมตะอย่างสู่ความไม่สิ้นสุดและเหนือกว่า ที่โด่งดังจากของเล่นนักบินอวกาศตัวหนึ่ง เมื่อเราพูดถึงบางสิ่งที่นับไม่ถ้วน เช่นดวงดาวบนท้องฟ้า หรือเม็ดทรายบนชายหาด เรากำลังรับรู้ถึงปริมาณที่มากมายมหาศาล จนดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด สำนวนเหล่านี้เผยให้เห็นถึงความหลงใหลในอนันต์ที่ฝังลึกอยู่ในตัวมนุษย์
สัญชาตญาณเกี่ยวกับตัวเลขของเรามักจะผิดพลาด เมื่อเราพยายามใช้มันกับแนวคิดเรื่องอนันต์ เราไม่สามารถบวกลบคูณหารอนันต์เหมือนกับที่เราทำกับตัวเลขทั่วไปได้ ยกตัวอย่างเช่น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราบวกหนึ่งเข้ากับอนันต์ ผลลัพธ์จะยังคงเป็นอนันต์อยู่หรือไม่ แล้วอนันต์บวกกับอนันต์ล่ะ ในทางตรรกะคำตอบของทั้งสองคำถามคือ ใช่ ในทำนองเดียวกัน การหารอนันต์ด้วยสองจะไม่ทำให้มันเล็กลงอย่างน่าอัศจรรย์ มันก็ยังคงเป็นอนันต์ นักคณิตศาสตร์ได้พัฒนาวิธีการในการจัดการกับนั้นในบางบริบท เช่น เช่น แคลคูลัส แต่วิธีการเหล่านี้มีความซับซ้อนและเข้าใจยากกว่าเลขคณิตพื้นฐาน ส่วนที่ ห้า ควบคุมอนันต์ด้วยลิมิต ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถจัดการกับอนันต์โดยตรง โดยใช้เลขคณิตพื้นฐานได้ แต่นักคณิตศาสตร์ก็ได้พัฒนาเครื่องมือต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมและอิทธิพลของมัน ต่อฟังก์ชันและสมการต่างๆ หนึ่งในเครื่องมือฮัลลาลูซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของแคลคูลัส คือลิมิต แทนที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ที่อนันต์ลิมิตช่วยให้เราตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อค่าเข้าใกล้ค่าอนันต์ ลิมิตเสนอวิธีการควบคุมอนันต์ โดยการกำหนดกรอบในการศึกษาผลกระทบของมัน โดยไม่จำเป็นต้องเข้าใจขอบเขตทั้งหมดที่ไม่สามารถวัดได้
ส่วนที่ หก ไขปริศนาความขัดแย้งของอนันต์ แนวคิดเรื่องอนันต์เป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งอันน่าทึ่ง การทดลองทางความคิดที่ท้าทายสัญชาตญาณของเรา และเผยให้เห็นข้อจำกัดของตรรกะ เมื่อนำไปใช้กับสิ่งที่ไร้ขอบเขต ตัวอย่างคลาสสิก คือความขัดแย้งของเซโนเกี่ยวกับอะคิลิสกับเต่า ในความขัดแย้งนี้อะคิลิสผู้รวดเร็วให้เต่าวิ่งนำไปก่อน เซโนอ้างว่าอะคิลิสจะไม่มีวันไล่เต่าทัน เพราะในการจะทำเช่นนั้นได้อะคิลิสต้องไปถึงจุดที่เต่าอยู่ก่อน ซึ่งในเวลาที่อะคิลิสไปถึงเต่าก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีกเล็กน้อย แล้วกระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำไปเรื่อยอะคิลิสเข้าใกล้ขึ้นเรื่อย แต่ไม่เคยไล่ทันความขัดแย้งของเซโนแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการจัดการกับอนันต์
ส่วนที่เจ็ดอนันต์กับมหาศาล เป็นเรื่องง่ายที่จะสับสนระหว่างแนวคิดเรื่องอนันต์กับสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารยกตัวอย่างเช่นจำนวนอะตอมในจักรวาลที่สังเกตได้จำนวนนี้มีขนาดมหาศาล คาดว่าประมาณ สิบ ยกกำลัง แปดสิบ แต่มันก็ยังมีจำนวนจำกัดอยู่ดี ในทางทฤษฎีเราสามารถนับจำนวนอะตอมทั้งหมดในจักรวาลที่สังเกตได้ หากเรามีเวลาและทรัพยากรมากพอ อนันต์ไม่ใช่แค่จำนวนที่ใหญ่มาก แต่มันคือแนวคิดของบางสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ขีดจำกัด ไม่มีขีดจำกัด แม้ว่าเราจะใช้คำว่าอนันต์เพื่ออธิบายสิ่งต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารหรือนับไม่ถ้วน แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจถึงความแตกต่างนี้ การเข้าใจความแตกต่างระหว่างสิ่งที่มหาศาลกับสิ่งที่อนันต์อย่างแท้จริง เป็นกุญแจสำคัญ ในการชื่นชมความแตกต่างของแนวคิดเหล่านี้ มันช่วยป้องกันการเปรียบเทียบที่ผิดพลาด และกระตุ้นให้เราตระหนักถึงขนาดอันน่าทึ่งของทั้งด้านที่จำกัด และไร้ขอบเขตของจักรวาลของเรา
ส่วนทวนที่แปดความลึกลับและมนต์เสน่ห์ของอนันต์ทำไมเรายังหลงใหลในแนวคิดเรื่องอนันต์ บางทีอาจเป็นเพราะอนันต์เป็นตัวแทนของสิ่งที่ไม่รู้จัก เป็นดินแดนที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความน่าค้นหาอย่างไม่สิ้นสุด จิตใจของมนุษย์โหยหา ความเข้าใจ เราค้นหารูปแบบและคำอธิบายสำหรับโลกรอบตัวเรา แต่อนันต์นั้นอยู่นอกเหนือขอบเขตของการแบ่งประเภท ง่ายอะมันเป็นตัวแทนของแนวคิดที่เราสามารถเข้าใกล้ได้ แต่ไม่มีวันเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ เป็นความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เมื่อเราพยายามจะจะไขไขปริศนามันอนันต์ทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับข้อจำกัดของความเข้าใจของเราเอง ในขณะเดียวกัน ก็จุดประกายความรู้สึกสงสัยใคร่รู้และชื่นชมในความยิ่งใหญ่ของมัน
ส่วนที่เก้า ซุปความหลงไหลอันยาวนานในอนันต์ การเดินทางสู่ความไม่สิ้นสุดของเรา พาเราจากความกว้างใหญ่ของจักรวาลสู่ความละเอียดอ่อนของคณิตศาสตร์ เผยเห็นถึงธรรมชาติอันหลากหลายของแนวคิดที่เข้าใจยากนี้ แม้ว่าอนันต์จะยังคงอยู่นอกเหนือความเข้าใจอย่างถ่องแท้ของเราตลอดไป แต่แต่นั่นไม่ได้ลดทอนความสำคัญของมันลง แต่อย่างใดมันทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจ อันทรงพลังถึงข้อจำกัดของจิตใจอันจำกัดของเราเอง และกระตุ้นให้เราเข้าหาสิ่งที่ไม่รู้จักด้วยความรู้สึกสงสัย ใคร่รู้และชื่นชม ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน หรือคุณคิดถึงความลึกลับของจักรวาล ลองนึกถึงอนันต์ แนวคิดที่เตือนใจเราว่า การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะอยู่นอกเขตหรือขอบเขตของสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้